นี่ก็เรียกว่าเป็นรถบ้านสภาพดีๆ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ คือคำว่ารถบ้านในความหมายของผมเนี่ยนะมันก็ คือถ้าเป็นรถเก๋ง นะรถซีดาน มันก็น่าจะเป็นรถที่มันอยู่ในสภาพเดิมให้มากที่สุดนะครับไม่ได้ตกแต่ง อะไรจนเยอะเป็นรถซิ่งไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้ยใส่ล้อแม็ก ยางแก้มบางโหลดติดซุ้มแต่งเครื่อง ติดสปอยเลอร์อะไรเยอะแยะขนาดนั้นก็คงไม่ใช่หรือจะเป็นกระบะก็ไม่ได้โหลดแป๊กนะแต่งปั๊มทำสีใหม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเช่นกัน รถบ้านก็น่าจะเป็นความหมายที่ รู้ เท่าๆกันก็คือรถที่ สภาพเดิมๆใกล้เคียงที่สุดนะครับไม่ใช่เด็กวัยรุ่นไม่ใช่ ขับซิ่งนะครับคือเป็นลักษณะการขับใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะ ก็ ไม่ได้หักโหมเอาขับไปทำงานออฟฟิศตอนเช้าตอนเย็นขับกลับบ้านวันหยุดไปขับไปเที่ยวอะไรประมาณนั้น นะรถมันก็เรียกว่าอยู่ในสภาพเดิม ให้มากที่สุดซึ่ง เราก็อยากจะคัดเลือกมันก็มีของทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากชอบก่อน นะเริ่มทีแรกจากชอบก่อนอยู่แล้วนะของทุกอย่างโลกนี้สุดท้ายจบที่ราคาครับแน่นอนเมื่อเวทน้ำหนักกันระหว่างเริ่มต้นกับตอนจบได้เท่าไหร่แล้วก็มาหาตรงกลางครับ ตรงกลางก็คือ ส่วนทรงคุณคุณภาพรถศักยภาพรถนะครับวัสดุอุปกรณ์ของตกแต่งใช่ไหมครับพอประกอบกันแล้วก็ประเมินเป็นราคาสุดท้ายมันก็จะได้คำตอบเองว่า มันถูกหรือมันแพงเกินไปไหมนะครับพอได้องค์ประกอบเสร็จแล้วแน่นอนครับ เปิดกระเป๋าตังค์ดูครับเท่านั้นแหละจบแล้วครับได้คำตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่นะฮะ รถบ้านไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอ็ม พี วี ก็ ผมว่าตัวแปรหลักๆของมันก็คือ วิธีการใช้งานนะใช้แบบไหนนะฮะใช้ขับทำงานอะไรนะ ดูแลความสะอาดเป็นหลักนะตรวจสอบ ดูแลรักษาเบื้องต้นดีพอไหมเช่นเข้าศูนย์บริการประจำหรือเปล่านะ พื้นที่ใช้รถอยู่ที่ไหนนะในเมืองไหมหรือว่าต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่ตัวเมืองไหมหรือว่า